สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ วันนี้นะครับผมก็วันเสาร์แล้วนะครับ คืนนี้จะมี PVP นะผมแล้วก็พร้อมกับการปิดลีกแจก Ruby นั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะเก็บครับก็เก็บได้แล้วนะผมใครที่ยังอยากจะเปิดหาตัวบาวท่าแสงนั้นผมก็คิดว่าไม่ควรจะเปิดสักเท่าไหร่นะผมในช่วงเวลาแบบนี้แล้ว เพราะว่าเหลืออีกเพียงแค่อาทิตย์นี้นะผมแล้วก็ในอาทิตย์หน้าเท่านั้นครับสำหรับการเก็บบี้ PVP นะผมฉะนั้นแล้วผมคิดว่านะครับควรจะเตรียมตัวเก็บ ruby แล้วเพื่อโคโรโบรอบหน้า ก็ไปลุ้นครับว่าจะเป็นโคโรโบอะไรนะครับผมที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับก็ต้องไปรอลุ้นติดตามละกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้ว ตัวทางด้านของ Ranger ตัวมืดใหม่น่าจะไม่มาแล้วสำหรับเดือนนี้ตัวแซลลี่ที่เก่งๆกันไว้ว่าจะเป็นธาตุมืดตัวใหม่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ prop เท่านั้นครับเอามาประกอบฉากครบรอบ8ปีเท่านั้นน่าจะไม่มาในเดือนนี้ครับถ้าจะมานะครับผมสำหรับแซลลี่มาในเดือนพฤษภาคมครับเป็นแผนของผู้พัฒนาใหม่นั่นเองว่าจะทำให้ Ranger แสงมืดใหม่เนี่ยออกทุกเดือนเว้นเดือนนั่นเองครับปกติแล้วจะออก1เดือนเว้น3เดือนใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้จะออก1เดือนเว้น1เดือนครับแต่เป็นการออกเพียงแค่ครั้งละ1ตัวครับผมแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะออก1เดือนเว้น3เดือนแต่ว่าครั้งละ2ตัวนั่นเองก็เพื่อให้ Ranger นั้นมีการออกมาตลอดทุกๆเดือนครับไม่มีเดือนที่น่าเบื่อแล้วก็พร้อมที่จะดูดตังดูด ruby ของเราผู้เล่นนะผมให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับบ่อยๆเลยเพื่อให้คนหันมาเติมเกมกันนั่นเองผมสนับสนุนตัวเกมอันนี้กันนั่นเองนะครับผม ก็เป็นวิธีของตัวเกมแล้วครับผมที่คิดแผนแบบนี้ออกมา ฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่คนเลยครับใครอยากจะเปิดร่าเบาหรือว่าใครอยากจะเก็บโคโรโบก็ตามสบายครับแต่ผมแนะนำให้เก็บเพื่อใช้ในโคโรโบเรนเจอร์มากกว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งมากแค่ไหนก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมกันละกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกาชากันดีกว่าครับสำหรับกาชาครบรอบ8ปีตั๋วก็น่าจะได้เยอะพอสมควรครับ99ใบครับผมโอ้โห ขาดอีกใบหนึ่งเลยนะผมน่าจะครบ100ใบพอดีครับเนี่ยแต่หาไม่ได้ครับก็เปิดเท่านี้ละกันนะครับผมเอาตู้เป็นตู้ที่มีใช้10ใบพอครับไม่เอาตู้การันตีผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะครับมาครับผมเปิดลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรใช้งานได้บ้างดีกว่าเผื่อใช้ในทางด้านของเศษวิ่งรอบหน้าได้ด้วยนะครับผมมาครับลองดูกันดีกว่า6ตัวแรกมีอะไรบ้าง ฮึบ โคนี่แม่มดฝึกหัดตัวนี้จะเก็บหรือว่าจะใช้ก็ได้นะผมเผื่อใช้ในเศษวิ่งรอบธาตุน้ำได้นะผมอีก3เดือนครับให้หลังก็จะมีเศษวิ่งธาตุน้ำมาอีก1รอบก็รอกันได้เลยนะครับผมสามารถใช้งานได้ครับเป็นไหวพริบธาตุไม้ที่ใช้งานได้เลย ต่อมานะครับแซลลี่ยุคหินตัวนี้ใช้ใน stage หลักระดับยากได้อยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ใช้ก็ดีครับใช้ตัว reset คู่กับทางด้านของดาวินชีจะคุ้มมากกว่านะครับผม ฮึบไซมอนนักสู้เอาไปไกลๆเลยครับย่อยทิ้งครับผมบาวช่วงแข็งก็ย่อยทิ้งครับบอสชาวร็อกก็ย่อยทิ้งโอ้โหบาวตัวตลกตัวนี้ก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับผมไม่ได้บอกว่าใช้งานได้ดีครับผมบอกได้ว่าใช้งานได้นะครับผมใช้ใน stage วิ่งได้ดีด้วยครับตีป้อมค่อนข้างที่จะหนักครับผมสำหรับ stage วิ่งธาตุไฟนะครับผม ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าเสกไม่ค่อยจะแม่นยำแล้วนะครับผมสู้พวกตัวเจม่วงไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าคุณมีดาบน้ำคิคุจูมอนจิก็ใช้ได้เต็มที่เลยครับสำหรับบาวตัวตลกเสกแม่นยำเป็นตัวตลกกันทั้งแถบแน่นอนนะครับผมผมบอกได้เลยครับผมเคยเจอมาแล้วนะครับดาบน้ำนี่เพิ่มความแม่นยำได้อย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับ Ranger ตัวนี้นะครับผมเรียบร้อยครับครบ6ตัวแรกใช้ได้เพียง1ตัวเท่านั้นก็แนะนำให้เก็บ3ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมนี่ครับ3ตัวนี้ฮะตัวอื่นก็ย่อยทิ้งได้เลยนะครับผมมาครับเปิดกันต่อดีกว่ายาวๆครับเอาให้การ์ดหมดกันเลยทีเดียวนะครับผมมาครับรอบถัดมากันฮึบฮึบฮึบกบอ้าปากแล้วกดไปเลยโอ้โหไซมอนอีกแล้ว บ๊อบโอ้โหย่อยทิ้งอย่างเดียวโคนี่นักว่ายน้ำกู้ภัยจะเก็บไว้ปั้นP100ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะย่อยทิ้งก็ได้มูลเราปีก็เช่นเดียวกันครับจะเก็บหรือว่าจะย่อยทิ้งก็ได้นะครับผมสตีฟอันนี้เก็บไว้ครับยังใช้ได้ดีครับโดยเฉพาะใน stage วิ่งนะครับผมตัวนี้เป็นธาตุน้ำใช้ใน stage วิ่งธาตุไฟได้ดีมากนะครับผม พิโก้ก็เก็บไว้ทำP100ได้อยู่ครับใช้ในทีมเล่นP100ได้อยู่นะครับผมสำหรับตัวพิโก้ ฮึบเรียบร้อยครับรอบนี้มีตัวที่ใช้ได้เพียงแค่สตีฟชงกาแฟเท่านั้นนะครับผมตัวที่เหลือก็จะเก็บไม่เก็บก็ตามแต่ละตัวเลยนะครับผม ต่อกันดีกว่าครับรอบที่3ครับผม ฮึบ ฮันตัวนี้เก็บใน stage วิ่งได้อยู่ครับผมใช้ stage วิ่งได้ดีเลยต่อมาครับ แดนนะครับผมโอ้โหตัวนี้ย่อยทิ้งไปเลยก็ได้ครับบราวโตโคจสึตัวนี้ย่อยทิ้งก็ได้ครับหรือว่าจะเก็บทำP100เล่นๆก็ได้ครับผมซาเลียถ้าไม่ชินย่อยทิ้งครับลูกเสือเมอรี่จะย่อยทิ้งก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเก็บทำP100ก็ได้ครับถ้ามันออกเยอะจริงๆนะครับผมพลิกาสมชายย่อยทิ้งครับผมโอ้โหผมบอกได้เลยครับแตกต่างจากคลิปแรกที่ผมเปิดทางด้านของกาชาครบรอบ8ปีอย่างมากครับโอ้โหถือว่าตลาดวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในตอนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยออกได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับผมลูกเสือมารีย่อยทิ้งครับไทเกอร์นักชิมย่อยทิ้งครับผมแดเนียลย่อยทิ้งครับชลิยุขิงเก็บไว้ได้ผมสมชายย่อยทิ้งครับโอ้โหโคนี่ควีนหมากลุกตัวนี้ผมยังเก็บไว้ใช้ได้ครับใน stage วิ่งเพราะว่ามันมีด้านของ buff วิ่งไวอยู่นะครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหรอบที่4ใช้ได้ตัวเดียวเองนะครับเนี่ยถือว่าเกลือจัดๆไปเลยครับรอให้กบมันอ้าปากแล้วก็แอนิเมชันมันเล่นจนเสร็จเองเลยละกันนะครับผมมาดูกันดีกว่า ฮึบ โอ้โหบาโตะโกสึจะย่อยทิ้งจะเก็บก็ได้ครับเอานี้ก็จะย่อยทิ้งหรือจะเก็บก็ได้เช่นกันครับผมตัวนี้ผมแนะนำให้เก็บครับเพราะว่าทางด้านของร่างเอาจะมีทางด้านของ buff วิ่งไวครับช่วยใน stage วิ่งธาตุน้ำได้เป็นอย่างดีครับผม ตัวนี้ก็เก็บได้ครับเทพซุดนำมา combo ตัดแร่ได้อยู่บ้างครับแต่ตัวมันเก่าแล้วค่อนข้างที่จะบางสักนิดนึงนะครับผมฉะนั้นแล้วก็แนะนำให้เก็บสะสมมากกว่าสำหรับเทพซุดนะครับผมต่อมาครับบาริสต้าบาวชงกาแฟจะเก็บไว้ก็ได้ผมเอามาทำ P100ก็ได้นะครับ คนนี้บิดลูกโป่งก็พอจะใช้งานได้อยู่บ้างครับผมสำหรับตัวนี้ก็โอเคครับเอามาใช้บ้างก็ได้นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมรอบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรดีๆสักเท่าไหร่ผมก็เรียกได้ว่าพอโอเคครับพอจะใช้ได้นิดหน่อยนะครับผม ต่อมาครับผมรอบถัดมากันดีกว่า ปึ๊บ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 กดเลยละกันโหนี่เทพแอริสตัวนี้ใช้ได้ดีครับสำหรับ stage วิ่งธาตุไม้ บาวลูกกิ้งสีสันสดใสจะเก็บไว้ก็ได้ผมเพราะว่าเป็น ranger ออกใหม่ทาง P100แล้วก็เอามาใช้งานได้อยู่บ้างนะครับผมพวก stage วิ่ง stage หลักอะไรต่างๆนะครับแดเนียลย่อยทิ้งครับผมลูกกิ้งทาสีมาทั้งร่าง ultra ร่างธรรมดาเลยทีเดียวเก็บไว้ก็ได้ครับผมซาริเดมาก็เก็บไว้ได้ครับถึงแม้ว่าตัวมันจะเก่าแล้ว damage ไม่ค่อยดีแล้วนะผมแต่ก็นำมาใช้งานได้อยู่บ้างนะครับผม พวก stage อื่นๆครับที่ไม่ใช่ใน PVP นั่นเองครับผมบาโมจิตัวนี้ก็เก็บไว้ได้ครับปั้น P100 ใช้ทีม P100 ได้อยู่นะครับผม เรียบร้อยครับรอบนี้ก็มีตัวดีอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผมมาต่อกันดีกว่าครับต่อรอบถัดมากัน ฮึบฮึบฮึบยังไงสิกบอ้าปากกดไปเลยโอ้โหบาวตัวนี้ย่อยทิ้งเลยครับผมตัวนี้ก็ย่อยทิ้งครับตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับผมนำไปปั้น P100ก็ได้นะครับบาโมจิก็เก็บไว้ปั้น P100ได้ครับผมตัวนี้ก็เก็บไว้ครับตัวนี้โอ้โห Moon Work from Home ออกมาให้ผมอีกแล้วครับผมตัวที่4แล้วนะครับสำหรับตอนนี้ในทีมของผม ได้มาจากในคลังเพียบเลยนะครับผมก็เก็บไว้อยู่แล้วครับสำหรับตัวนี้มี buff วิ่งไวครับช่วยใน stage วิ่งได้ดีแน่นอนครับผมแถมยังมี combo ตัดแร่แล้วก็เป็น status ranger ตัวใหม่ด้วยก็นำมาใช้ใน PVP ได้อยู่ครับสำหรับ combo ตัดแร่นะครับผมเรียบร้อยครับสำหรับรอบนี้ก็ออกดีอยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าออกดีค่อนข้างที่จะยากและน้อยลงไปหน่อยนะครับผมแบบนี้ ฮึบฮึบฮึบกบขึ้นมาแล้วก็กดไปเลยเมอรี่ย่อยทิ้งครับผมทีเล็กย่อยทิ้งครับมูชุดฟ้าย่อยทิ้งครับผมบราวนี่ย่อยทิ้งครับตัวนี้ซารี่ทาโก้เก็บไว้ก่อนละกันครับมันมีทางด้านของความสามารถเปิดเพิ่ม cooldown skill นะครับผมก็เผื่อจะใช้ในอนาคตผมตัวนี้ก็ย่อยทิ้งหรือเก็บทำ P100ก็ได้ครับ โอ้โหเรือรอบสุดท้ายผมมาเปิดกันดีกว่ารอบสุดท้ายครับจะได้อะไร มาครับมาครับให้มันเล่นไปเองละกันนะครับผมปึ๊บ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  ตัวที่หนึ่งปึ๊บ ใบแดงไปก่อนเลยกันเอาไปเลยครับย่อยทิ้งครับผมมาโมจิเก็บไว้ทำP100ได้ครับเจมแอมพายตรงนี้ก็ใช้ในเศษวิ่งได้ดีครับเก็บไว้ทำP100ได้อยู่ครับผมบราวนี่ย่อยทิ้งก็ได้ครับคอนก็เก็บทำP100ครับแนะนำตัวนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับผมตัวบาร์บีคิวเนี่ยยังคงสามารถนำกลับมาใช้ได้อยู่เสมอๆครับถ้ามีการ buff ขึ้นมาผมใช้งานได้ดีแน่นอนทีเล็กย่อยทิ้งผมเอาเรียบร้อยครับครบหมดทั้ง9รอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เปิดหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตั๋วกาชาครบรอบ8ปีในรอบนี้นะครับผมหมดเรียบร้อยเกลี้ยงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเปิดกาชาแล้วก็พูดคุยเล็กน้อยนะครับผมเกี่ยวกับ Ranger แสงมืดตัวใหม่ที่จะออกครับใครอยากรอครับผมคิดว่าไม่มาแล้วครับผมเดือนนี้ข้ามไปรอพฤษภาได้เลยครับสำหรับมืดตัวใหม่ครับผมน่าจะมาพร้อมกับการขาย Ranger แสงมืดเก่านะครับผมในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย